เล่นเขาเมิดบ่าวิ่งไหมเลขวิ่งวิ่งไหม
เลข อ๋อ เลขเด่นเลขวิ่งนี่เขาหมด
แน่แน่เลขเขา เลขงวดนี่เขามาหากับเก่า
ค่ะ
จับเอา
ค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นเลขฝันเนาะฝันเมื่อคืนนี่ฝันสดๆร้อนๆเนาะแม่เนาะ
พ่อ พ่อบ่หยังพ่อบ่หยัง สิอักผู้เดียวแม่
ว่าสิเอากับผู้เดียว
อ่าสวัสดี FC นะคะ แม่ไหนบอกว่าแม่ไหนฝันแล้วนะคะ
ปกติแม่ไหนเพิ่นทำบุญใหญ่มาเพิ่นโชคดีมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ปีใหม่มานะครับ
เพื่อนเนี่ยอั่นบ่ได้คิดอิหยังนอนแต่เว้นๆ
ครับ
ฝันพอดีขึ้นมาได้
มันก็เจอหมู่เจ้าพอดีเพราะว่าโอ้ยบ่ต้องออกอันนี้ดอกงวดนี้ซั่นดอก
หมอเจาะ สาวาสิอักเอาที่
สิ
ปาน
แม่
อักเอา
นัดกันเนาะแม่เนาะ
สิอักเอางวดนี้ซั่น
โอ
แม่
้
ไหนแม่นบ่ค่ะ
จ้าแม่ไหนน่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางความฝัน
เออ
ฝันดีครับว่าแม่
ฝันดีคักฝันว่า
ครับ
อั่นย่ามา
ยา
ย่าตายแต่โดนแล้วล่ะเพิ่นแปดสิบกว่าปีแปดสิบห้าปี
ครับ ครับ
ค่ะ
ข้อยก็เลยว่าโอ้ยคือฝันเห็นเพิ่นว่าพอได้ถามเพิ่นคือจั่งเพิ่นใส่สูทขาวมาเขาเลยว่า
ค่ะ
อั่นได้เลขมาบ่น้อเขาว่าซั่น
ครับ
ย่าเลยว่าเบิ่งเอาเทิงหัวเพิ่นว่า
เออ
เทิงหัวเพิ่นใส่หมวก
ค่ะแม่
ใส่หมวก ไอ้ขาวขาวเป็นคือจั่งไหมพรมนี่ล่ะใส่หมวกเออ
อืม ค่ะแม่
แต่ว่าคันฝันเห็นเพิ่นน่ะที่
อืม
เพิ่นอายุ อั่นแปดสิบห้าปี แต่ว่า อั่นบ้านเลขที่เพิ่นก็เจ็ดห้าคันฝันเห็นเพิ่นยามใดเก้าศูนย์มาทุกเที่ย
ค่ะ ฝันเห็นเพิ่นเท่าใดเก้าศูนย์มาทุกเทื่อ
เออเพิ่นเพิ่นก็ผู้เฒ่าแม่นบ่ล่ะผู้เฒ่าบัดนี้เลาก็ตายเนาะ
ค่ะ
ว่าข้อยถูกซุเที่ยเก้าศูนย์
ค่ะ
แต่ว่าอายุเพิ่นเหมือนแปดสิบห้าเพราะว่าสิซื้อ
ฝัน ฝันเห็นยาเนี่ยจะออกเก้าศูนย์บ่แม่
ซื้อเก้าศูนย์แล้วบ้านเลขที่เพิ่นเจ็ดห้า
ครับ แสดงว่าแม่เคยได้กับตัวนี้
เคยได้นำเพิ่น
ครับ
เคยได้อั่นเก้าศูนย์แล้วข้าง
แม่ฝันเมื่อคืนพอดีป่ะค่ะ
เจ็ดกับเจ็ดห้าสองตัวฮะ
แม่ฝันเมื่อคืนพอดีแมันบ่ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่พอดี
โอ้ตอนแรกแม่ว่า
เพราะว่าเพราะว่าหมู่เจ้าสิบ่มาสิอักเอา
เอา
<laughs> สิอักซื้อซะ
ตื่นเช้ามา
อักเอาผู้เดียวเลยบ่เดี๋ยวนี้
อักเอาผู้เดียว
เสียกเอาเตี้ย
เออ
สวยมากไปแม่น YouTube พ่อวอมาเจ๊ตังมาว่าจ้าแม่
อ่า เก็บตังมาข้อยก็ได้อั่นนอนอั่นให้เมียขึ้นก็ได้ว่า อั่นโอ้คือฝันดีแท้น้อมื้อนี้
หนูว่าอยู่หนูว่าไปหาแม่ไหนนะมื้อนี้คือมีแนวดึงมาแหมพี่น้อง
มันสิ เออมันสิดวงเข้ากันเนาะ
ค่ะ ดวงเขากามคักผู้หนึงกับฝันดีเนาะได้เลขพอดีนะคะ ตัวใดก็แม่
อ่ะเก้าศูนย์กับเจ็ดห้า
เก้าศูนย์กับเจ็ดห้านะคะท่านผู้ชม
เออเว้าเว้าแล้วที่ฝันทุก
ฝัน
ค่ะ
เที่ย
ว่าจังใดก่อนแม่
ฝันว่าย่ามาย่ามาเขาได้ถามว่า อั่น
ย่านี่เป็นแม่ย่า
ย่าแท้ๆของยาย
เพิ่นเสียไปแล้วแม่นบ่คะ
เสียไปแล้ว แต่ว่าอายุเลาแปดสิบห้าปี
อืม
บัดทีนี้ข้อยเลยไปถามเพิ่น
ค่ะ
โอ้เขาคือจั่งคือจั่งเพิ่นห่มขาวใส่หมวกมาหมวกขาว
ค่ะ
ข้อยเลยถามว่า
ค่ะ
โอ๊ยบ่ได้ตัวดีมาบ่ข้าน้อยเขาว่าจั่งซี้คือจั่งบ่แม่นย่าข้อยก็เลยเอิ้นข้าน้อยแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยเบิ่งเอาเทิงหัวนี่ว่าซั้นเทิงหัวเพิ่นมีแต่หมวกสีขาว
อืม
ครับ
บัดนี้แล้วที่ข้อยฝัน เป็นเก้าศูนย์กับเจ็ดห้าบ้านเลขที่เพิ่นเจ็ดห้า
ค่ะ
อืม
โอ้เจ็ดหาคือบ้านเลขที่บ่แม่
บ้านเลขที่แต่ว่า
อืม
ข่อยฝันฝันเห็นเพิ่นยามใดถูก
ครับ
เก้าศูนย์ทุกเที่ยเลยว่ะ
เก้าศูนย์
ว่าสิซื้อเอานี่ล่ะ
อืมอายุเราเสียตอนอายุแปดสิบห้าปี
ว่าเจ้ แปดสิบห้า
บ้านเลขที่เราเจ็ดสิบห้าเจ็ด
บ่บ้านเลขที่อั่นเออเจ็ดห้าแต่ว่าอั่นอายุแปดห้า
ค่ะแล้วบัดนี้แม่ใดแห่งฟันแม่ไหนนี่ฟันเห็นเพิ่นยามใดมันมักสิออกเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ตลอดกินน้ำมากันบ่กินน้ำเย็นเย็นของร้อนร้อน
อีแม่ก็ฝันดีเนาะค่ะเนาะ
โอ้ข้อยว่าอั่นเจ๊ตังบ่มาสิอักเอาเด้งวดนี้
ถือว่าฝันดีเด้ ถ้าเจ๊ตังมามาสิอักเอาผู้เดียวเลยแม่นบ่
บ่ข้อยบ่โทรบอกฮอดแม่ใหญ่ลี
อ้าแม่นบ่
ก็สิบ่บอกเลา
ค่ะ
เลขเพิ่นได้ห้าศูนย์เนาะ
ค่ะ
แม่ไหนเคยฝันเห็นเพิ่นบ่อยบ่ครับ
บ่ได้โดนโดนเดะ
ย่า บ่ครับ
แต่งวดออกเก้าศูนย์มันจักงวดแล้วผ่านมาหลายงวดแล้วเดะ
โดนโดนเติบแล้วครับ
เก้าศูนย์ข้างล่างแม่นบ่ฮะ
ครับ
อือ
ค่ะ
โดนแล้วเดะเนาะ
โดนเติบอยู่ค่ะแม่
โดนเติบ
คันคันเลขออกเก้าศูนย์ศูนย์เก้ายามใดนี่แม่นฝันเห็นยาโลดแม่นบ่ค่ะ
มันมาอั่นข้อยฝันเห็นเพิ่นข้อยซื้อเก้าศูนย์นะ
ค่ะ
ข้อยข้อยถูกโลดซั้นดอกเก้าศูนย์ข้อยก็เลยว่าเฮ้อ
ฝันเห็นเพิ่น
เพิ่นมาบอกเลขตัวเก่าแล้วเก้าศูนย์ว่ะฝันเห็นยามใดถูกยามนั้นซั้นดอก
เบิ่งเอาแม่อยู่หมวกติโอ้อยู่หัวติ
โอ้ฝันเห็นยามใดถึกยามนั้นเก้าศูนย์แม่เนาะ
เก้าศูนย์แต่ว่าเพิ่นนั่นข้อยว่าผู้เฒ่าเนาะเลาตายข้อยก็ตีว่าศูนย์แม่นว่าคือถูกซั้นเดะผู้เฒ่าก็เก้า
ผู้เฒ่าเป็นเก้าตายเป็นศูนย์บ่แม่
เออนั่นล่ะบัดบ้านเลขที่เพิ่นบัดนี้เจ็ดห้าถูก
ค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นเจ็ดสิบห้า
อืมเจ็ดห้า
นะคะ
แสดงว่าที่แม่ตีจากความฝันคือเก้าศูนย์แปดห้าเจ็ดห้า
อืม
มีสามชุดนี่บ่แม่
สามชุดตัวอายุเพิ่นแปดสิบห้าค่ะมันออกแปดสิบห้าของเพิ่นเนาะ
อ๋อ ครับ ครับ แต่ว่าตัวนี้เน้นก็ที่เก้าศูนย์นะแม่
เก้าศูนย์
เคยได้ครับตัวนี้เนาะแม่เนาะ
เออข้อยเคยได้เก้าศูนย์เนาะข้อยก็ว่าเก้าศูนย์เนาะเจ็ดห้าเนี่ย
ครับ
ค่ะแม่
บ้านเลขที่เพิ่นเจ็ดห้า
เอาพี่น้องกะพิจารณาเด้อพี่น้องเพื่อโชคดีนำคุณแม่
อายุเพิ่นเพิ่นบ่ถูกเดะแต่ก่อนหว่าเพิ่นไปถูกเก้าศูนย์พู้นยังคาน
ครับ
อืม
ยังคานแม่นถูกของเพิ่นก็ซื้อนำเนาะ
ค่ะแม่
ซื้อแปดห้านำ
อืม
เป็นเลขความฝันเนาะแม่เนาะ
ความฝัน
กับบหลายโตนะครับ เก้าศูนย์แปดห้าเจ็ดห้านะครับ
บ่ อืม อาก่อนเขาเจ้าก็อั่นมาบอกมันเป็นเก้าหนึ่งเนาะมันกลับหลังมันต้องเป็นหก
ค่ะ หนึ่งหกบ่
เออเจ้าของก็ซื้อเก้าหนึ่งเก้าสาม
บ่ได้กลับหัวลงมา
หกแปดอือไปกลับหัว
เก้าศูนย์แปดห้าและเจ็ดห้า
ฝันใหม่ๆสดๆเนาะแม่เนาะฝันเมื่อคืนนี้เนาะนี่เนาะ
ฝันเมื่อคืนนี่โอ้ย
ครับ
เจ๊ตังบ่มาดอกสิอักซื้อว่ะ
อ่ะพอดี พอดีมีโชค มีดวงกับแม่นะครับ
อ้าว
แต่ตัวเด็กความฝันของแม่
ย้าน เออไปโปรดภัยเขาเจ้าทั่วประเทศตั่ว
ครับ สาธุเด้อแม่เด้อ
เออถูกอยู่ดอก
ขอให้มีโชคมีลาภกับแม่นะครับ
ก็อยากให้มีโชคนำกันหมดซุคนเนาะแม่เนาะ
เออมีโชคเพิ่นก็เอามาให้ทำบุญตั่ว
จ้า
ครับ
ซื้อของ
ปีหน้า ปีหน้าจะทำบุญใหญ่อีกเนาะแม่เนาะ
อ่า
<laughs> ปีนี้ทำบุญมาถูกทุกงวด
อะถูก อืม
เว้นงวดเดียวเมื่อกี้
เป็นงวดเดียว
ครับ
อ๋อของก็รุด
ของ
ปีทั้งปีนี่ของก็ตั้งแต่ปีหกเจ็ดของก็รุดงวดที่ผ่านมาเนี่ย
เอาก็งวดเดียวนี่แหม เออเขาก็งวดเดียวนี่เนาะ
ค่ะ
ข้อยก็บ้านข้อยถูกแล้วข้อยซื้อหมด2,300พู้นมั้งหั้น
ถูกมาตั้งก่อนปีใหม่อีกเนาะแม่เนาะ
อืม
โอ้ย
ลูกชายก็ถูกเนาะ
ถูกถูกมาทั้งหมดกี่งวดแม่
ตั้งยี่สิบงวด ห้างวด
ห้างวดติด หลุดงวดหนึ่งแมันบ่
อืม
แต่ว่าพอเสิร์ชหักเขาเนาะแม่เนาะ
ได้ซื้อกับเขา
อ๋อของแม่บอกงวดที่ผ่านมาเลขของแม่ฝันน่ะบ่เข้าไปเข้าเลขของพ่อเสิร์ช
อืม อืม
เสิร์ชแล้วฝันแม่นบ่ค่ะ
ถ้าผู้ใดผู้หนึ่งเขาผู้หนึ่งจะบ่เขา
งวดนี้เพิ่นฝันนั่น
อืม
งวดนี้เพิ่นฝันว่าอั่นงูได้กัดเพิ่นเด้งูสิได้ตอดเพิ่นก็เขาเอาแหวนมาสวมมือนั่นเด้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็สิเพิ่นซื้อแล้วนะแม่ใหญ่ดี
เพิ่นซื้อตัวใดแม่
ครับ
ซื้อ50เด้
ห้าศูนย์
50กับ 51เด้
โอ้แหวนเพิ่นเอาแหวนมาใส่มือ
เจ๊ตังก็ยังลงแล้วเด้
แม่นค่ะแม่
อืม
อันนี้ของเด็กอันนี้ความฝันของพ่อเสิร์ช
อันนี้เขาไปยัง
ครับ
มันว่างู
โอ้สิจัดกัดเพิ่นสิสวบเพิ่นนี่แหละ
จ้า
อ่ะมันเป็นความฝันของแม่ไหนนะครับ
อันนี้ของข้อยข้อย
มาแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อแม่ไหนเพิ่งกตีมาให้หลายตัวนะครับ จะมี 90 85 75 นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันนะครับ
ฝันนุ่ม
แต่ว่าแม่ไหนเป็นฝันดีอีกอย่างนะครับเด้อแอดมินจะบอกนะครับ
อ่าฝันคิวตลอดเด้มีงวดนี้มันหลุด
ครับ แม่ไหนเพิ่นจะฝันคิวตั้งแต่เพิ่นทำบุญบ้านทำบุญใหญ่ตั้งแต่ปีใหม่มาก่อนปีใหม่ก็โชคดีก่อนทำบุญก็โชคดีมา
คันคันแม่นผู้ใจหลายซื้อเป็นหลายเดะถูกหลายเดะ
ครับ
อืมแต่มันพูด
มันบ่เคยซื้อเนาะ
ครับ
แต่มันพูดใจง่ายได้หลาย
เออ เขาซื้อเป็นหลักแสนเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าลูกเต้าถือหลายเนาะแม่เนาะเขาถือรักแสนอยู่เนาะแม่
เจ้าของก็ซื้อ หลาย แต่
ลูกเคยกับลูกสาวถืออะไรกันตอนนี้
มอเตอร์ไซค์อยู่ ถูกยี่สิบงวดพู้นแหล้วจักเขาถูกหลายปานใดเขาบ่ได้โทรมาถูกทุกงวดจั่งว่า
ครับ ถูกทุกงวดนะครับ
แต่พัดเฮ็ดแต่พัดเลาบวชเดะไอ้เศษถูกทุกงวด
ตั้งแต่บวชนี่ถูกทุกงวดทั้งปีบ่ค่ะ
ปียี่สิบงวดเจ้าว่าสิน้อยอยู่บ่
โอ้ถูกมาแล้วยี่สิบงวดพี่น้อง
ปีกว่าพู้นแหล้วเนาะ
อ่ะให้ดูอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางความฝันของคุณแม่ไหนนะครับ
เนี่ย
คือเอาไปซื้อ
ผู้ใดเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ
คนมีดวงให้จะได้กระถึงเนาะแม่เนาะ
9085 และ 75 นะครับ โชคๆมันหมานๆเด้อครับเด้อ
อยู่ดอก
ค่ะ
สาธุถูกถูก
อืมแม่ก็ว่าสาธุถึกๆเนาะแม่เนาะ
ถูกซุคนตั่ว
อ่ะขอบคุณอีแม่ไหนหลายๆเด้อจ้าที่เว้าความฝันสู่ฟังเนาะจ้าเนาะผู้ใดมาถามแม่ก็บอกคันบ่มาถามก็บ่บอกก็อักเอาเนาะแม่
จ้า
ค่ะ
อยู่เรือนแหล้วมันงานหลายแท้เนาะ
จ้าอ่ะ
เฮ็ดส้มปลาไปเฮ็ดยาก
แม่ก็ขายของเนาะแต่ว่าคันไผถามบอกหมดเนาะแม่
นะพี่น้อง
บอกบ่ได้แพงเดะ
จ้า
อ่าให้สุขๆมันมันๆสุกูสุขคนนะคะ 9085 และ 75 นะคะ ขอบคุณแม่ไหนมากค่
แน่
โอ้ยบอกว่า
ะ
ซื้อนำแม่ใหญ่ลีหมดสองร้อยกว่าบาท
ท่าน
ห้าศูนย์
ค่ะ
เสิร์ชก็เสิร์ชใส่ห้าศูนย์
ห้าศูนย์คือห้าหนึ่ง
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งเนาะโอ้ยหาหนึ่งมาหลายเจ้าเลยแม่
เออ เออ
หาหนึ่งมาหลายเจ้าเลย
อ่ะ
น่าจะ